สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำเสื้อคอปกเชิ้ตสไตล์ผู้หญิงสวยๆกันค่ะ ให้วัดรอบคอหน้าคอหลังจาก pattern นะคะ วัดรวมกันค่ะ ความยาวคอปกชิ้นหน้าชิ้นหลังรวมกัน 20 เซนติเมตร ตีเส้นเป็นมุมฉากขึ้นไปก่อนนะคะ จากมุมวัดขึ้น 1.5 แล้วก็โค้งค่ะ แล้วก็วัดขึ้นไป 2.5 จะทำฐานล่างกว้าง 2.5 เซนติเมตร โค้งเส้นให้สวยงามเลยค่ะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดเข้า 1.5 แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปค่ะ ตีเส้นขึ้นไปสัก 8 เซนติเมตร มุมนี้ก็โค้งให้สวยงามค่ะ จากจุดนี้วัดขึ้นไป 2.5 เมตร สันคอปก 4.5 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้สัก 7 เซนติเมตรนะคะ กำหนดจุดไว้แล้วก็โค้งมาเลยค่ะ แล้วก็มุมแหลม 1.5 ตีเส้นมาในจุดนี้นะคะ ให้เห็นเส้นชัดๆนะคะ โค้งเส้นคอปกตกแต่งได้ค่ะ โค้งให้เส้นสอดคล้องกันนะคะ ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะเป็นจุดสันทบ จะวางเป็นสันทบให้ดูนะคะ ก็เป็นคอปกเสื้อเชิ้ตสไตล์ผู้หญิงสวยๆ ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ